ณขณะนี้อยากจะนำเรียนว่าทั้งห้าบริษัทเลยนะครับทั้งเอเชียประกันภัยเดอะวันประกันภัยไทยประกันภัยอาคเนย์ประกันภัยและสินมั่นคงประกันภัยนะครับระบบนะการชำระบัญชีเรายังเปิดนะเรายังเปิดอยู่ณขณะนี้นะครับท่านมาสามารถยื่นขอรับชำระหนี้จะเป็นหนี้จากสัญญาประกันภัยหนี้ทั่วไปท่านยื่นขอรับชำระหนี้ได้ตามปกติณขณะนี้ถ้าท่านไม่สะดวกหรือท่านอยู่ใกล้สำนักงานคปภ.จังหวัดทั่วประเทศท่านไปปรึกษาสำนักงานคปภ.จังหวัดได้ขณะนี้เราเปิดระบบให้ท่านชำระหนี้แต่มันมีประเด็นอยู่นิดหนึ่งก็คือว่าหนี้ที่เกิดจากสัญญาประกันภัยเนี่ยต้องเข้าใจว่าท่านได้เปรียบเจ้าหนี้ทั่วไปอยู่แล้วเพราะเป็นเจ้าหนี้ที่มีปุริมสิทธิ์เช่นเดียวกับหนี้ภาษีอากรเช่นเดียวกับหนี้แรงงานนะครับคือมีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้ก่อนหนี้ทั่วไปอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันจะต่างกันนิดหนึ่งนะครับคือหนี้ที่ท่านยื่นภายในระยะเวลาที่ผู้ชำระบัญชีกำหนดให้ยื่นภายในหกสิบวันเนี่ยมันจะเป็นไปตามข้อกฎหมายที่กองทุนจะต้องจ่ายนะแทนบริษัทที่ถูกเพิกถอนใบอนุญาตไปก่อนแต่หนี้ที่ท่านยื่นหลังหกสิบวันเนี่ยเดี๋ยวจะไปรวมกันแล้วก็ขอเฉลี่ยทรัพย์ในกรณีของคดีล้มละลายจากกองทรัพย์สินของบริษัทประกันภัยนั้นๆนะครับอันนี้ก็จะให้เกิดความเข้าใจนะอันดีตรงกันนะครับ